สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนวันนี้นะครับ ครูก็จะพาไปทำนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับของล้อรถเกริ่นก่อนนะครับว่างานชิ้นนี้ที่ให้ดูนะครับ เป็นงานที่สมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ว่าครูจะมาพาทำนะครับสำหรับคนที่ป้อนคำสั่งแบบผิดๆนะครับ หรือยังไม่รู้วิธีก็ดูคลิปนี้แน่นอนว่ารถจะถูกต้องนะครับ แน่นอนอ่ะทีนี้นะครับเริ่มต้นโดยการนะครับ อันนี้มันครูอยู่ในหน้าแรกนะครับ อันนี้อยู่ในหน้าแรกนะครับ แต่รถที่เราสร้างไว้นะครับ เราไปสร้างใน symbol เนาะก็คือ insert new symbol นะครับ อันนี้ทบทวนนะครับเมื่อเราสร้างนะครับไฟล์เสร็จแล้วมันจะจัดเก็บอยู่ใน library นะครับ ก็ไฟล์ที่ตั้งชื่อ symbol ก็จะตั้งว่า car นะครับ car ทีนี้วิธีกลับเข้าไปแก้ไขนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกกรอบสี่เหลี่ยมมุมบนนะครับ ที่มันโชว์ตัวรถเข้าไปเลยครับเมื่อดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับ เข้ามาก็จะเข้ามาในหน้านะครับ หน้า symbol ตัวนี้เห็นไหมครับว่าครูนะครับได้ทำการนะครับ แยก layer ส่วนของล้อนะครับ ล้อหน้าล้อหลังนะครับ แล้วก็ตัว car body นะครับ ที่ทำการสร้างไว้ ทีนี้เดี๋ยวจะทำการลบเฟรมนะครับ แล้วเริ่มต้นป้อนเฟรมใหม่ แล้วป้อนคำสั่งใหม่นะครับ เพื่อนะครับให้พวกเราได้ทำตามวิธีที่ถูกต้องนะครับอ่ะครูลบก่อนนะ อย่างที่เคยบอกไปครับว่าเมื่อเราป้อนคำสั่งมันก็สามารถลบคำสั่งออกได้เช่นกัน ก็คลิกขวานะครับ เลือก remove tween remove tween ไปนะครับ เดี๋ยวครูขอลบก่อน แล้วดูวิธีที่ทำใหม่นะครับอ่ะคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วกด remove frame ออกทีนี้เริ่มต้นนะครับ โปรเจกต์งานนะครับ ทั้งหมดเลยนะ โดยการนะครับไอ symbol ตัวนี้รถนะครับ มีหน้าที่แค่ทำให้ล้อหมุนอย่างเดียว เราไม่ต้องไปยุ่งไปเคลื่อนที่ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ วิธีการแรกก็เริ่มต้นนะครับ ป้อนระยะเฟรมที่เราต้องการก่อนนะครับครูเริ่มต้นที่เฟรมที่ 70 นะ แล้วเราจะกดคีย์ลัด F6 ก็ได้นะครับ หรือกด insert keyframe เลยก็ได้กดได้เลย จากนั้นนะครับ มันจะมาทีละล้อเห็นปะเราก็ต้องทำให้ครบทุก layer นะครับ กดที่เฟรมที่ 70 นะครับ F6 เลยก็ได้ หรือ insert keyframe ก็ได้นะครับจากนั้นครับ ตัว car นะครับ เราจะใช้ F5 นะครับ หรือ F6 ก็ได้นะครับคำสั่งมันก็คือ insert frame ก็กดไปครับ เป็นการรวมเฟรมเหมือนกัน ทีนี้นะครับ ในตัวของล้อเนี่ยนะ เราเพิ่มเฟรมแล้วก็ต้องป้อนคำสั่งมันเข้าไปนะครับ วิธีการก็คือคลิกช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 69 นะครับ เหมือนเดิม เราจะใช้ Classic Tween แน่นอนว่าเฟรมที่ปิดท้ายเราไม่ต้องไปคลิกมันนะครับ ก็คลิกช่วงเวลาก่อนหน้านะครับ กดคลิกขวาแล้วก็เลือก Create Classic Tween นะครับทำทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับ แบบนี้ครับถูกต้องเมื่อทำแล้วนะครับ ก็จะถูกป้อนคำสั่งแบบนี้ ทีนี้เคยบอกไปแล้วนะครับ ว่าเวลาที่อยู่ในหน้า symbol นะครับ เราไม่สามารถที่จะแสดง Ctrl Enter ได้ เพราะมันตัววัตถุยังไม่ได้ออกนำไปใช้นะครับ ต่อให้ Ctrl Enter เราก็จะยังไม่เห็นงานนะครับ โดยวิธีการแรกนะครับ ก็ให้ใช้เมาส์เนี่ยลากเส้นสีแดงดูว่าล้อเนี่ยมันหมุนหรือยัง หรือกดปุ่ม Play ข้างล่างก็ได้ครับ ณ ตอนนี้ล้อมันยังไม่หมุนครับ มันจะต้องไปเปลี่ยนนะครับคำสั่งอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือตรง property นะครับ property จะอยู่ที่มุมขวานะครับ มุมขวาบนเราก็เลือกเลยนะครับเมื่อคลิกเมนู property แล้วนะครับ ก็ให้เรากดเลือกที่เฟรมล้อไหนก่อนก็ได้นะครับ เมื่อกดแล้วมันจะปรากฏตรงนะครับ มันจะปรากฏนะครับ ตรงเมนูขวาเมื่อกี้ที่ครูบอก property นะครับ ตรงคำว่า auto นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น CW นะครับทำแบบนี้ทั้งสองล้อเลย CW แล้วลองเอาเมาส์ไปลากเส้นสีแดงครับ เห็นไหมว่าล้อนะครับ ล้อก็จะเกิดการหมุนนะครับ แบบนี้แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วใน symbol ของรถจบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำรถใน symbol นะครับ ออกไปใช้ในหน้าแรก โอเคนะอ่ะทีนี้นะครับขอไปต่อเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาตัวเดียวกันนะครับ จะได้ไม่ต้องตัดคลิปแยกอ่ะทีนี้เมื่อเราเสร็จจากในหน้า symbol นะครับ ก็กดออกมาหน้าแรกโดยมุมบนซ้ายนะครับ จะมีลูกศรสีฟ้าอยู่กดออกมาเลยครับ กดคลิกออกมา <coughs> ทีนี้นะครับ กดคลิกออกมาเดี๋ยวครูลบ layer นี้ก่อนนะครับ โดยปกติแล้วมันจะไม่มีตัวรถนะครับ แต่เมื่อกี้ครูทำงานไว้แล้วนะครับอ่ะลบทิ้งไปเลย งานก็จะเหมือนพวกเรานะครับ มีแค่ background พอมีแค่ background นะครับ นักเรียนก็ทำการกด new layer ขึ้นมาแล้วตั้งชื่อ car ครับcar car ครับ car ทีนี้ดึงตัวรถออกมาใช้ยังไงครับ ก็มาที่ library ครับ เห็นไหมครับว่าเราตั้งชื่อไฟล์ symbol ว่า car อยู่แล้ว ก็ดึงตัวรถออกมาใช้งานเลยแบบนี้อ่ะทีนี้นะครับ นักเรียนลองแสดงผลโดยการกด Ctrl Enter ดูครับเห็นไหมว่าตัวรถเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ มันมีขนาดใหญ่เกินไป เราก็ทำการทำไมครับทำการย่อขนาดของรถนะครับทำการย่อขนาดของรถนะครับ แล้วลองแสดงผลใหม่ดูเดี๋ยวของครูมันหาไม่เจอแล้ว มันเล็กไป มันเล็กไปนะครับ เดี๋ยวขยับมาก่อน ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้ครับ เห็นปะ เราก็ย่อขนาดของรถนะครับ แล้วก็หาอัตราส่วนให้มันอยู่นะครับ ล้ออยู่กับถนนแบบนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ จบสมบูรณ์ เพราะว่าตัว background เนี่ย เราได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง background ครูจะไม่สอนวิธีการเคลื่อนไหวนะครับ ให้ไปดูย้อนหลังใน EP 3 ทำฉากหลังนะครับ ไปดูวิธีการเดียวกันครับ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ